ครับวันนี้จะพามาชม Mu-X ตัวเริ่มต้นตัว Active นะครับ วันนี้หน้าตาจะไม่คุ้นหน่อยนะครับเพราะว่าตัวนี้จะทำมาในส่วนของตัวไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็จะเปลี่ยนล้ออัลลอยแบบยี่สิบตัวท็อป กระจกพับไฟฟ้านะครับตัวท็อปนะครับแต่สำหรับตัวรถนะครับใช้งานได้จริง พับไฟฟ้าได้เดี๋ยวเราลองพับให้ดู จากภายในนะครับตัวนี้ ปรับไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับผม ดูรอบๆรถกัน ภายในนะครับตัวนี้ภายในลูกค้าเลือกเป็นตัวเบาะหนังมูก้านะครับงานมูก้าจะรับประกันให้สองปีห้าหมื่นกิโล จะเป็นเบาะหนังแบบเย็บติดนะครับผมให้สัมผัสที่นุ่มนะครับผม สีเลสไวครับลูกค้าเลือกสีเลสไว ทรงสปอร์ตนะครับผม ตัวพรม หก ดี ลูกค้าเลือกเป็นตัวพรม หก ดี ลายตรงนะครับสีดำด้ายแดง ให้เข้ากับตัวเบาะหนังนะครับ ช่องแขนกลางให้ให้หมดนะครับผม อันนี้คือที่วางแขน ครับผม สวยงามครับผม